กับสวัสดีนะครับมื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆมาให้เบิ่งอีกแล้วนะครับนะ กับลูกพระเจ้าตากแท้มี <laughs> มาครับมื้อนี้ ก้อยหอยครับก้อยหอย บ่รู้หอยเชอรี่หรือหอยปังเนาะ <laughs> ซื้อมาจากตลาดครับไม่ได้ไปงมดอกแล้วก็มีหม่ำครับ แล้วก็นี่ครับอ่าเกินยังไง อ่าทอดมันหมูไหมเปลวหมูเขาเอิ้นเปลวมันหมูนะ มีเรื่องตลกสิเว้าฟังเรื่องนึงผมคือผมมักกินไอเนี่ย เอามาไอเวลาเขาทอดขายหรือว่าเอามาทอดเองก็มัก ก็เลยสิไปซื้อมากินมาทอดกินประจำนะ ไปแม่ค้าเพิ่นว่า เดี๋ยววันนี้ให้ฟรีเลยว่ะเอาไปให้หมา <laughs> เขาบอกได้ว่าไปให้หมาแล้วเพิ่นถามเพิ่นบอกว่าไอ้ลูกค้าเพิ่นมักซื้อ ลูกค้าชอบมาซื้อเอาไปผัดให้หมาเพิ่นว่านะโอ้ผมก็เลย ฟังฟังฟังเงียบๆไปซื้อ อีกเที่ยนึงกันไอ้โครงไก่ผมมักกินอย่างที่มันมันนะครับนะ โครงไก่นี่ก็สิกิน ตรงคอมันกับตรงก้นมันมันสิมันดีนะครับนะ กินกับข้าวเหนียว มันไม่ค่ามันมันไปซื้อไม่ค่าก็ถาม ซื้อไปให้หมาได้ลูกสับละเอียดไหมท่านว่าโอ้เขาจักสิว่าเนี่ยเนาะคือบ่ต้องถามนะครับนะบ่ต้องถามดอกว่าสิซื้อไปให้หมาซื้อไปยังไงนะ อายครับ <laughs> นะแต่ผมก็มักคือเก่ากินคือเก่าเนี่ย ที่มาของไอ้ทอดไอ้มันหมูนี่แหละ แล้วมันหมูนี่เป็นน้ำมันที่ว่ามัน สามารถย่อยสลายได้เองนะ บ่ตกค้างในร่างกาย คือพวกน้ำมันพืชนะครับ ครับ แต่ว่าเมนูแนะนำก็คือนี่แหละก้อยหอยกับผักสะเดา หวานๆ ผักสะเดาเหลือแต่กิ่งหรอก <laughs> กับหม่ำครับ หม่ำชัยภูมิ ครับ อืม นี่เสียงแมงวันป่ะครับ <laughs> เป็นเสียงเครื่องบินไหมเสียงแมงวัน มันได้กินกินหม่ำ แมงวันนี่ก็ดังนี่ดีเลย อันใดแนวใดแซ่บๆมันได้กินฝ่ามาโดด ผัดมาได้กินต้มมาม่านะอยากให้มันบินตอมมันก็บ่มา ทอดกรอบๆยำแซ่บอย่างด้วยครับแก้มเราก็แซ่บ อืม มะเขือแก่ เขาทายด้วยครับ <laughs> มื้อเช้าไปซื้อหมู แม่ค้าเพิ่นแถมให้ครับ ให้มันคมขืนไกลหน่อย ตายเบิดครับบ่ถาเบิ่ง ปล่อยมั่วว่าไดครับ ปล่อยผสมพันธุ์กันมั่วว่าไดแบบไก่มันบ่ถึงเวลาผสมพันธุ์ ได้ทั้งน้ำมัน ได้ทั้งของ <laughs> กากหมูกินครับ เห็นไหมครับประโยชน์มัน โอ้ยนายแมงวันอยู่บ่เนี่ย แซ่บที่สุด กินบ่เบื่อ คือหม่ำเลยครับ <laughs> กินซุมื้อก็ได้ยังไง มักอีหลีผมหม่ำนี่มันเฮ็ดมาจาก อันนี้เป็นหนังงัวนะ หลายคนถามว่าชัยภูมิมีหม่ำอยู่บอกให้ครับ ต้นตำรับหม่ำนี่ก็ชัยภูมินี่แหละครับนะ ที่โด่งดังที่สุด อยากกินหม่ำแซ่บต้องชัยภูมิครับ โอ้ย หอยแมงวัน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยเมขอบคุณทุกแม่นะครับนะ ช่วงนี้อาจจะหายไปดูแน่ เพราะว่ามันอยู่ในห่วงการฝึกจนถึงประมาณ สิ้นเดือนหรือว่าเดือนประมาณกลางเดือนหน้าพู้นแหละจังซี่แล้วการฝึกนะครับ ก็ต้องขอบคุณหลายๆที่ยังติดตามอยู่ครับ ขอบคุณครับ